เอา สบายดีพี่น้องเนาะ FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ มาพบพ้อกับบ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ มื้อนี้จัดเต็มพี่น้อง ชอยจุพี่น้อง ชอยจุ มีตับด้วยเนาะ มีตับเนาะ มีเนื้อเนาะ มีซี้นเนาะ มีซี้นแล้วก็ 30 กีบหน่อยหนึ่งเนาะ มื้อนี้เฮาสิมากินชอยจุ แกมกับหมากแข้งพี่น้อง แคมบรรยากาศแบบว่าอยู่ในสวนยางเนาะ แกมกับหมากแข้งแล้วก็มีผักเสริมแน่เนาะ ก่อนอื่นก่อนเข้าไปเบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฝากติดตามผลงานบ่าวเตียงบ้านนอกเนาะ กินดีอยู่ดีพี่น้อง ติบข้าวเฮาบ่มี มื้อนี้เฮาถือข้าวมาเป็นถุงยาง บรรยากาศตอนแลงๆ พี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สิลงมือได้ บัดนี้ได้ สิเริ่มจากตับก่อนเด้อพี่น้อง เห็นเพิ่นกินคือว่าสิแซ่บ มื้อนี้เฮาสิเฮ็ดแบบชอยจุตับเนาะ ให้พี่น้องเบิ่ง แบบว่า FC หลายคนเนาะ ขอมาแล้วว่า บ่าวเตียงชอยจุให้เบิ่งแหน่ว่า มื้อนี้บ่าวเตียงสิชอยจุแบบหนาๆ เนาะ นี่ กับปั้นข้าวใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ คุยกับแจ่ว แจ่วเพียเนาะ เฮาต้มแล้ว แล้วเฮามาผสมกันเนาะ โอ้ คักแท้พี่น้องเอ้ย แจ่วเข้มข้น ขอโทษเนาะ สำหรับไผที่ว่าบ่กินดิบเนาะ เรียกว่า FC เพิ่นขอมาหลายเนาะ บ่าวเตียงก็เลยจัดให้พี่น้องมื้อนี้ จัดเต็มให้เลย แกมกับหมากแข้ง เอามาซอยกินคาเคียงจังซี่เลย บ่ได้ชอยจุโดนแล้วพี่น้อง ตับ ลืมพี่น้อง แก้คาวก่อน ฆ่าเชื้อก่อนพี่น้อง กินน้ำฮากไม้ฆ่าเชื้อก่อน โอ้ คือว่าฟอดหลายแท้เนาะ ฮ้อน บรรยากาศฮ้อน อากาศฮ้อนยามนี้พี่น้อง เดือน 4 เดือน 5 เนาะ มาลุยกันเลยพี่น้องเอ้ย กินแบบสดๆ ซอยตับดิบเลย สำหรับไผที่ว่าบ่กินดิบก็ขอโทษขออภัยเนาะ หลายคนเพิ่นขอมาตลอดว่าบ่าวเตียง ชอยจุให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นนะ มันอดบ่ได้เด้พี่น้อง จัดมื้อนี้ แปลว่าเพิ่นฆ่างัวเนาะ มื้อนี้สิมีงานบุญเนาะ บุญบ้าน ก็เลยจองเอาซี้นมากับตับมา พู้นน่ะ เนื้อที่บ่หลากหลายพี่น้อง แกงกับยอดมะลิไม้ ขมๆ 30 กีบ ห่อตับ น้อยโพดเนาะ หอมพี่น้อง พันตับเด้อ แจ่วบ่าวเตียงเฮ็ดเองพี่น้อง โดนแล้วบ่าวเตียงบ่ได้ถ่ายลงเนาะ ย้านพี่น้องรำคาญพี่น้อง ถ่ายตลอดกันนะ โอ้ บรรยากาศฮ้อนขนาดพี่น้อง รสชาติมันจะหวานๆ เนาะ ตับเนาะ ตับดิบ พู้นน่ะ ผ้าขี้ริ้วห่อเลยพี่น้องเอ้ย จัดเต็มเลยพี่น้องเด้อ มื้อนี้เด้อ ไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ มาทางซี้นพี่น้อง กินคาเคียงเลยมื้อนี้ นะ ปาดลงไป ทยอยลงไปพี่น้อง ปาดเป็นตอนเป็นตอนลงไปเลย หยิกลงไป แล้วเฮาจะเอาขึ้นมาจัดการเพิ่น พู้นน่ะ กัดผู้เดียวพี่น้อง คักอีหลีพี่น้อง แคมสวนยางแม่เฒ่าทางหลัง โอ้ ฮ้อน ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ เผ็ดเด้ ตัวนี้จะเป็นซี้นสัน ยอดหมากลิ้นไม้นี่ หักมาอยู่สวน ขม โอ้ ฮ้อน FC ทางอาดสะพรเพิ่นขอมา บ่าวเตียงบ้านนอกเอ้ยว่า ชอยจุเด้อ ชอยจุเด้อว่า หลายเทื่อละเพิ่นขอมา มา จัดให้เลาแล้ว เน้นไปทางตับพี่น้อง บรรยากาศตอนแลงๆ คักอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คลิปนี้เป็นคลิป โอ้ ทำอิดแหละ ที่ว่ากินชอยจุดิบๆ ครั้งแรกในชีวิตพี่น้อง บ่เคยก็ต้องกิน เพื่อ FC พี่น้อง มันสิฮอดโลมัน ซี้นบ่แม่นน้อย กินบ่เบิดดอกพี่น้อง ฮ้อนๆๆ ผ้าขี้ริ้ว ภาษาไทยเพิ่นว่าผ้าขี้ริ้วเนาะ ภาษาลาวว่า 30 ลีบ 30 ลืบเนาะ ห่อกับซี้น กับผักหอมแน่ โอ้ อากาศนี่ฮ้อนเลยพี่น้องเอ้ย เทื่อหน้าสิเป็นนอนแช่น้ำสันกินเขาจักว่า อ๋อ ลึกเลย เอาพี่น้อง เฮาสิกินบ่เบิดดอกพี่น้อง มันหลายเกินเนาะ เกือบว่าครึ่งโลเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ไผมักกะฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ กดติดตามผลงานบ่าวเตียงเนาะ จัดให้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย บรรยากาศมันฮ้อนอีหลี บรรยากาศตอนแลงคือมื้อแลงคือสิฝนสิตกนะนี่นะเนาะ ฝากไปทาง FC ทางบ้านกลางเนาะ บ้านกลางนาขมิ้นเนาะ แถวเมืองอาสาพรเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ที่ติดตามผลงานบ่าวเตียงอยู่ ให้ติดตามต่อไปเนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ขอขอบใจเนาะ